สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้ก็แดดขึ้นแล้วนะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กครับผมวันนี้ได้พาน้องมา ล่ามในทุ่งนานะครับวันนี้ ก็หลังบ้านมันไม่มีร่มอยู่นะครับก็เลยพาน้อง ออกมาล่ามแถวทุ่งบ้างครับเดี๋ยวพาไปชมน้องเลยครับ ทำอะไรอยู่ครับผม นู่นครับยืนกินหญ้าอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอ้เล่นโคตรหนักเลยครับเนี่ย ก็เป็นธรรมชาติของน้องนะครับ วันไหนไม่ได้เล่นดินนี่ เหมือนกับไม่สบายตัวนะครับ ก็หญ้าก็พอได้ล่ามนะครับแต่ว่า เจ้าของนาบางที่นะครับเขาก็ไม่ให้ล่ามเพราะว่า น้องกลัวน้องนะครับเหยียบคันนานะครับหักนะครับ ก็ เราต้องซ่อมนะครับผม ถ้าไปเหยียบคันนาชาวบ้านก็โดนว่านะครับเพราะว่าน้องเป็นน้องตัวใหญ่นะครับ ก็เหยียบปุ๊บก็ขาดเลยนะครับคันนาครับผม ก็นี้ปล่อยแบบ ธรรมชาตินะครับปล่อยให้กินแบบ สบายๆเลยครับผม ก็ล่ามในทุ่งก็ไม่ค่อยมีร่มเหมือนกันนะครับพอดี ช่วงนี้ก็ฤดูใบไม้ผลินะครับผมก็ อยู่ตากนะครับแต่ว่าตากแดดนะครับแต่ว่าก็มีลม บ้างครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราค่อยเอาพาไปอาบน้ำที่บ้านนะครับ ก็ มี FC นะครับ แนะนำมานะครับ ก็ขอบคุณครับที่ ช่วย บอกกล่าวข่าวดีกันเข้ามานะครับ ให้พาน้องไปวัดป่านะครับผมพอดี อย่างที่ว่าแล้วครับผมเรื่องการเดินทางผมก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่ไกลเนาะ ก็เห็นมี พี่ FC คุณแม่ FC บางท่านนะครับ ก็บอกมาว่า ทุกวันนี้ก็มีการไลฟ์สดนะครับ ช่วยเหลือช้างนะครับ ที่ตกงานเกือบทุกวันนะครับ ผมก็อยากไปนะครับ แต่ ที่อยู่นะครับ มันสำคัญตรงว่าที่อยู่นะครับ เราไปงั้นก็ ที่หลับที่นอนนะครับ แล้วก็อาหารการกินด้วยครับผม ก็ต้องหานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับความหวังดีของแม่แม่ FC นะครับผม ที่แนะนำกันเข้ามานะครับ บอกกล่าวนะครับ ข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับช่องใหญ่ ๆ ที่เขาไปไลฟ์สดที่วัดป่านะครับ ก็ผมอยากพาน้องไปนะครับ ติดถือว่า เดินทางลำบากนะครับ อย่างเดียวนี่นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสนะครับ ผมก็จะไปถ่ายนะครับ บรรยากาศทางวัดป่ามาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับ แต่ว่าก็อย่างว่านะครับ คนติดตามช่องผมก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ก็อัดถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายไปทำไปนะครับ อาจจะ ดูไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เหมือนช่องใหญ่ๆเขานะครับ ก็ตามภาษาอะไรครับเพิ่งหัดทำครับผม นี่ย้อนนะครับ ช่วงนี้ลมนะครับ ก็น้ำตาน้องอาจจะไหลนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ช้างที่ว่าน้ำตาไหลบ้างนะครับ ก็มีฝุ่นมีอะไรบ้างนะครับ เศษฝุ่นเศษลมบ้างนะครับผม โอ้มีไหลเล็กน้อยนะครับ อยู่ไหมเนาะครับโซ่ขนาดนี้นะครับนี่ โซ่เล็กๆนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่เคยเอาออกล่ามข้างนอกด้วยนะครับ ก็โซ่ตั้งแต่มีช้างมาก็ไม่ค่อยได้ไม่เคยได้ใช้เลยแหละครับก็ พาน้องอยู่ลำพังอยู่ที่ปางนะครับก็ไม่ได้ใช้ล่ามใช้อะไรนะครับ ก็ใช้แค่สั้นๆนะครับผม ก็ นี่ก็มีโอกาสได้มาล่ามในทุ่งนะครับ ก็อยู่ไม่อยู่ก็ต้องมาดูกันเรื่อยๆนะครับดูทุกครึ่งชั่วโมงทุกหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้แหละครับ ปล่อยน้องกินนะครับนี่ อาจจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับอาจจะเล่นเยอะกว่านะครับ ทางนี้อาจย้อนแสงนะครับถ่ายไม่ได้ครับถ่ายได้ข้างเดียวนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ FC ครับแม่ๆ FC ท่านใดนะครับผมก็ ฝากช่องของน้องด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผม ฝากทางเลือกใหม่ๆนะครับผมช่องเล็กๆนะครับ ฝากช่อง Elephant กุ๊กกิ๊กด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็ เดี๋ยวจะไปปลูกหญ้านะครับ พอดีเมื่อวานตัดหญ้ามาเดี๋ยว ปลูกแถวๆหลังบ้านนะครับ สัก 2-3 ร่องนะครับพอดีผมที่ใหม่นะครับ แล้วก็ ดินมันจะพังลงนะครับ ก็เดี๋ยวไปเสียบหญ้าไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ ช่อง Elephant กุ๊กกิ๊กนะครับ หรือว่า พังกุ๊กกิ๊กนั่นเองนะครับ แต่ว่า พิมพ์เข้าไปว่าพังกุ๊กกิ๊กอาจจะไม่เจอนะครับพอดี ช่องน้องนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม Elephant กุ๊กกิ๊กนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ